สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับทำไมรถที่ร้านซันถึงขับดีนะครับไม่เฉพาะแต่เพียงโครงสร้างตัวถังดีเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างเกียร์สภาพดีเพราะอะไรกันมาดูกัน นี่ผมซื้อรถจากเพื่อนมาเพื่อนใช้ Honda HR-V นะครับแล้วก็ให้ลูกใช้ต่อปี สองพันสิบห้า นะครับ อี แอล เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนช่วงล่างมาเยอะแล้วทำไมเสียงดังมันยังไม่หายสักทีหนึ่งไปแสนกิโลขึ้นแล้วก็เลยขายเพื่อจะซื้อรถใหม่เพราะว่าเพื่อนผมมาทำงานบริษัทมาดูกันว่าทำไมเอ๊ะช่วงล่างเขายังดังอยู่นะครับมา มาดูท้องพื้นนะครับมาดูเลยนะครับรถใช้มือเดียวนะครับรถบ้านรอยครูดไม่แทบไม่มีเลยนะครับมาดูกันเขาเปลี่ยนอะไรบ้างโช้คยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะเป็นลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกภายในนะครับมีการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ยางหุ้มเพลาซ้ายขวาก็ยังใหม่ๆกันอยู่เลยนะครับ แล้วก็ลูกลูกหมากบูชบุชปีกนกก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีลูกยางตัวกลางก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแต่ว่าเสียงยังดังอยู่ก๊อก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 อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันต่อเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยอาจจะขายเพราะว่าเปลี่ยนไม่จบสักทีเบื่อแล้วก็เลยขายรถให้ผมดีกว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ว่าผู้ใช้ทั่วๆไปทำไมซ่อมไม่จบซื้อรถที่ซันดีกว่านะครับพร้อมใช้จบทุกอย่างได้เห็นรถสภาพสวยได้สตาร์ทนะครับเครื่องสภาพดีสุดท้ายคือจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วมาทดลองดูนะครับช่วงล่างเงียบไหมเพราะเราการันตีเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับก็ไปลองรถกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ช่างเรานะครับเปลี่ยนอะไรตัวที่สำคัญของ Honda อะไรที่สำคัญตัวนั้นที่ทำให้ช่วงล่างมีเสียงดังนะครับก็คือ rack พวงมาลัยนี่เองมักจะเป็นใน Honda ซี อาร์ วี กับ Honda HR-V แสนกิโลอย่างคันนี้แสนต้นๆนะครับแสนสองหมื่นกิโลก็มีเสียงดังในเรื่องของ rack พวงมาลัยละเปลี่ยนของใหม่ให้หมดแล้วนะครับเราไปลอง test มาเครื่องยนต์เดินเงียบอัตราเร่งดีเกียร์เปลี่ยนนุ่มนะครับช่วงล่างเงียบทุกอย่างจบครบทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดตัวนี้เราพิเศษลงล้อใหม่ยางใหม่ให้นะครับเป็นแม็กสิบแปดลาย เอ บี เอส พร้อมกับยางใหม่สองสามห้า สี่สิบ สิบแปดเป็นล้อใหม่ยางใหม่ให้หมดเลยนะครับตัวนี้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับปี สิบห้า ไมล์แสนสองหมื่นกิโลเมตรมือเดียวไมล์แท้ๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรับประกันการซ่อมหกเดือนนะครับทุกระบบแล้วก็ ซื้อรถที่ซันเหมือนมีอู่ของตัวเองมาตรวจเช็คได้ฟรีตลอดอายุการใช้งานราคานะครับเสนอขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นราคาพิเศษให้เลยนะครับราคาพิเศษถูกๆแล้วก็ผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญาใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาทักเข้ามาที่แอดมีแอดนำหน้า Z U N N A U T O Line at zunnauto นะครับหรือดูรถทั้งหมดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันออโต้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก สาม แปด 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 ยินดีรับโทรศัพท์ทุกสายครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกับรถคันใหม่สวัสดีครับ